ไม่ค่อยสบายครับตอนนี้หาที่ฉีดยาไม่ได้
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น หอบหืดครับ
อะไรนะ
เป็นโรคหอบหืดเชื่อไหมตอนแรกพี่ยังไม่ได้เข้าเมืองเลยนะแต่ยกบอกว่าเอมม่ามาพี่เลยเข้ามา
ไปห้องไหนนะเพื่อน นี่ห้องคอ
ห้องอะไรไม่ทำความสะอาดห้องนี้กว่า
นี่ห้องนี้สะอาดด้วย กูเหลืองแย่วันนี้กูเตรียมเหลืองแล้วดูทรงเนี่ย
เอ๊ะ
อุ้ยอันนี้ห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวขอคุยระลึกหลังกับเอมม่าก่อนได้ไหม
อ่าได้ได้ได้คุยก่อนคุยก่อน
พี่ชายก็มารอหน้าห้องกันเลยพี่ชาย
เฮ้ยคุณดูมันไม่ให้กูดูวะ
แม่มีโน้ตบุ๊กปลายเตียงด้วย
ฮัลโหลตรงไหนดีวะทุกคน
หนูรู้ไหมตั้งแต่หนูไปอ่ะ
ว่าไงนะพี่
เฮ้ยฟังดิฟังดิ
แบบ ยังไงอ่ะ หลายเดือนอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องทำรอฟังมา
อะไรหลาย
ก็หนูไปฝึกงานไง
ฟังใกล้ดิ เถิบดิเฮ้ยไอ้ดิ๊กเอานี่
ก็ใช่ไป
เถิบดิ
ว่าไงนะ
ฝึกงานหลายเดือน
เถิบไปใกล้หลบ
ฝึกงานหลายเดือนแล้ว ไม่แวะเข้ามาเล่นเลยเหรอหรือว่าติดใจหนุ่มข้างนอกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ไม่หนูไม่ได้เล่นเลยโฟกัสข้างนอก
ไอ้ดิ๊กไม่ต้องพูด นะ เอาละเว้ย
แล้วพอมัน เครียดด้วยแหละตั้งแต่ ไอ้นี่ไง ตั้งแต่ก่อนไปมันก็มีเรื่องเยอะ
ไม่เกาะมันปล้นไม่ได้พี่เกาะปล้นไม่ได้ครับพี่หมีเก็บไปเลยเกาะปล้นไม่ได้เกาะปล้นไม่ได้พี่แต่อย่างอื่นนะปล้นได้หมดแล้วระวังนะ
อืม แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
พี่เดี๋ยวพี่มาขายนี่ก็ได้เดี๋ยวพี่มาขายแกก็ได้พี่เก็บไว้ก่อน
ฮะ 22แล้วพี่ตอนสบายดีหรือเปล่า
ครับไม่ค่อยสบายครับหาที่ฉีด
เย้
<laughs> ไม่ค่อยสบายครับตอนนี้หาที่ฉีดยาไม่ได้
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น หอบหืดครับ
อะไรนะ
เป็นโรคหอบหืด
มาดูผมไปเอาน้ำก่อนนะไอ้เหี้ยหอบหื่น
หอบเลย
กูน่าจะเห็นยังไม่ห้อง
พ่อมึงอะ
หอบอ๋อโรคหอบหืดมันมีอยู่จริงนะ
พี่ไปเอาน้ำมันกันดิ หอบหื่นดิไอ้สัตว์
ฮะ
มันต้องพ่นยาหรือเปล่า
มันก็ มันมีสองวิธีอะร้านยาปิดหมดก็ต้อง มีคนฉีดยาให้
แล้วน้องรักพี่ตอนอะไปไหน
ใช่ครับ
ไอ้หลุยอ่ะ
อ่าโดนใบแดงอะยังไม่ปลดเลย
อ้าวทำไมอ่ะ แล้วไม่มีปลด
มีเดี๋ยวน้องก็ปลด
แล้วแกงเป็นไงบ้าง
ก็
แจ้งอะไรกูไม่แจ้งมึงอย่าบ้าแจ้งตำรวจคนดูมันลาวเว้ยไม่เอาเว้ยแจ้งตำรวจมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยกูถามจริงนะถ้ามันยึดอย่างเงี้ยถ้า
เปลี่ยนคนใหม่
เปลี่ยนคนใหม่เยอะเลยเหรอ
ตำรวจมาอีกนะ กูจะไปสวดคนในแก๊งก่อนเลยคนแรก
ก็ครึ่งแก๊งอะครับ
ไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยวนะอย่ามาอย่างงี้นะมันไม่ต้องแจ้งครับ
เกินครึ่งด้วย
และยังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ครับ ตอนนี้ลายลักษณ์แล้วก็ไดมอนด์เฮด
เดี๋ยวพี่เอามาขายได้พี่ รอยบัสเข้ามาก่อนบัสติด story อยู่ครับ
แล้วเด็กๆเขาหมดไฟเล่นเหรอ
เสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรอีทอาร์ตอีทอาร์ตวะไอสัตว์ฮัลโหลมาทำอะไรกันวะ มึงได้ยินปะ
ก็ไม่หมดนะ
พี่เปิดประตูไปดิเปิดประตูปิดไปนิดนึง
เสียง
แง้มดู
หรือว่าหัวแก๊งหมดไฟ
เพื่อ ไม่หมดไฟหรอกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พี่ขอได้ไหม
อืมอย่างนี้แหละ
พี่อยากฝังลูกนิมิตไว้ใน
ที่กูรอ
เฮ้ยเงียบเงียบ
ตัวหนูแล้วหนู
คอย
เงียบเงียบเงียบ
ค่อยไปนอนหลับเลย
กระซิบ
เออเงียบ
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะ ทำให้มันนึกถึงเรื่องเก่าๆที่มันโหดร้าย
พี่หมีพี่หมีที่พี่หมีว่างพี่หมีมาประมาณสักช่วงสามทุ่มอะพี่สามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งแต่ถ้าพี่หมีอยากได้ชัวร์พี่หมีรอสักวันเสาร์เขาส่งเงินแก๊งพี่
โอ้ มันทำให้โหดแล้ว มันไม่โหดร้ายแล้ว
มันโหดร้าย
ฮะพี่หมี
โหดร้ายมาก
พี่หมีว่างวันไหนบ้างล่ะพี่ ให้มันอยู่สองคน
ถ้าเมื่อกี้หน่อยดิอยากดมตรงเมื่อกี้
อุ้ย
เอาไหม
ๆพี่
เฮ้ย
อะไรงั้น
ดูมันทำไมแล้ว
ถ้าพี่ชอบท่าเมื่อกี้เนาะ
เฮ้ย พี่หมีมึงดูมันดิพี่อีอะ
เป็นการเสียเวลาเนาะ
ไม่เอา หนูเป็นน้องนะนี่
อ้าว อ้าว
อุ้ย
ก่อนจะเป็นน้องเราก็เคยเป็นนี่กันมาก่อนไม่ใช่หรอ
อุ้ย ไม่ใช่พี่หมีพี่หมีเขาตั้งชื่ออย่างนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอยู่กับผมมานานแล้วพี่หมีอ่ะ
แต่ว่าก็เราตัดความสัมพันธ์กันแล้วไง
มันตัดไม่ขาด
อุ้ย
ตัดแล้วไงแล้วมันไม่ขาดไง
มันต้องขาดสิเพราะว่าพี่ต๊อดก็มีคนใหม่ไปตั้งกี่คนแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่มึงว่าง 25 ชั่วโมงเหรอไอสัตว์มีแค่24 ชั่วโมงพี่
โอ้โห ไม่มีเลยครับตั้งแต่มีหนูไปก็มีเพิ่มใหม่แค่คนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยเลย
เฮีย แต่วันนี้ผมปวดหัวเหมือน
ตั้งนานแล้ว คุยกันแค่
นอนน้อยด้วย
15 วัน
แต่คนใหม่พี่ก็คบกันเป็นปีนี่
คนละหมีกันคนละหมีกัน
วันนะครับมีผัวใหม่แล้วค่ะ
เย็ด
แล้วทำไมพี่ต๊อดยังไม่มีใหม่ล่ะ
ก็
โอ้ย
รอหนูให้มากไง
นะ ตอแหลไอสัตว์ตอแหล
เชื่อไหมตอนแรกพี่ยังไม่ได้เข้าเมืองเลยนะแต่ยกบอกว่าเอมม่ามาพี่เลยเข้ามา
อือหือ
แล้วพี่ไปไหนมาถึงไม่เข้า
ก็ออกเกมไง
อืม
ทำไมเลิกเล่นไว
เบอร์พี่หมี
อ๋อ
ได้ได้ได้
ก็ลง stream แล้วไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
ทำทุกอย่างเพื่อสี่ พรุ่งนี้พี่มาช้านะครับคนดูมาช้ามาช้ามาช้านะเพราะว่าเดี๋ยวจะพักหน่อยวันนี้ก็
การเสียเวลาพี่ ขอเลือกความหลังก่อนได้ไหม
กะว่าตอนแรกกะว่าจะมาให้ไวแต่ว่าสองทุ่มครึ่งไม่น่าจะมาทันเนาะเพราะ
สัก 5 นาทีบรรลุธรรม
ไม่ได
อยากจะไป้ เล่นที่นู่นนะ
พี่จะไม่ปล่อยให้หนูไปเจอคนดีๆเลยเหรอ
นี่แหละคนดีอยู่เนี่ย
<laughs> โอ
ที่ห้นูคุยอยู่เนี่ย
ยไอ้เหี้ยเอ
เออพี่มัน้ไม่ดีใช่ไหมล่ะในสายตาหนูอะ
ย โอ้ยเอาวะเอาแล้ว เอาแล้ว
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจหนูโดนลักพาตัว
โอเค
หนูโดนลักพาตัว
ถ้าจะมาโทรแจ้งจับกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ไปเป็นติดคุกให้ก็ได้
หนูโดนลักพาตัว
อื
ตำรวจกำลังมา
หนี
เอาสรุปยังไงเนี่ย
หวานกันด้วยวะ
พี่ตอนถ้าพี่ตอนไม่อยากเป็นข่าวเช้าพี่ตอนก็ควรปล่อยหนู
พี่ไม่ปล่อยหรอกพี่ล่ำเลยแล้วกัน
อืมอุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
พี่หนูอยู่
อุ้ย
เอาในห้องน้ำห้องน้ำเอ้าไปไหนไม่ละกด มา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยคนดู
อยู่เฉยๆนะ
ลงยังไง
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้หรอก
อุ้ย อุ้ย
พี่ล่ะ
พี่ตอนหยุด
อุ้ย
มันไม่หยุด
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
พี่ล่ำอยู่นะนี่
อุ้ย
หนูกดท่านี้หนูกดท่านี้
อุ้ย อุ้ย
เขียนว่า
อุ้ย
G
ไอ้ดิ๊กไอ้สัตว์
R A เอ๊ะ G U เอ๊ะ
พอแล้วพอแล้ว
G R U
<laughs> เออโอ้
เป็นท่ากราบหนึ่งนะ
โอ้ยไม่สักแล้ววันนี้ไม่ได้สักแล้วครับคนดูวันนี้ไม่สักแล้วเพื่อนกูเอาเต็มบบเลย โอ้ยโอ้ยดิ๊ก
ในท่ากราบมีตัวอะไรบ้างอะ
มันเอาจริงว่ะ
รู้ปะ
GU
เอาวะเอาวะไอ้ดิ๊กรู้ก็พูดไปที่เฮ้ย
พี่โอ๊คช่วยด้วย
ว่าไงนะ
มันถามน่ะ
จะตอบแล้ว
โอ้คุยกันสองคนก่อนเลยพี่ไม่ว่าง
เอ้ยกูหาไม่เจอ
ดิ๊กหาดิ
GUARD
เออ G U A R D
เอออย่าหาทำแบบนั้นพี่หมีเข้ามาพี่หมีเอามั้งไหมล่ะ
อ่ะหนูกดเนี่ยหนูเขียนว่า G U A R D เนี่ยเป็นท่านี้ G U A R D ท่ากาดอ่ะ กดดี
ไม่เอา
โอ้
มันไม่ดีไม่ร้าย
ย โอ้
อืมเด็กน้อยไรเดียงสาไม่ดีไม่ร้าย
<laughs>
พี่ยกมันมีหน้าต่างอยู่นะพี่ยก
พี่โอ๊คเอาหนูออกไปจากตรงนี้
ไม่ได้พี่ยังไม่ว่าง
เร็ว
พี่ให้พี่ตอนเราแสดงความรักแบบพี่น้องให้มันดีจริงใจต่อกันได้ไหมอะ
ๆโอ้พี่น้องท้องชนกันเถอะตรงเนี้ย
พี่ดอนลองชวนกัน
พี่ไม่ไหวละพี่ล่ำเลยเด้อ พี่สาวเลยแหละ
พี่ต๊อบ
อย่างตัว
เฮ้ยดิ๊ก
เอามานี้
เชี่ยโง่จังไอสัตว์ เขาล่ามกันแล้ว
เราไปอยู่ที่รับตาคนมันไม่ดีไม่ดี
เอา อะไรอะหนูเอามาทำไมอะ
เอาหนูจะไปไหนหนูมานี่ดีเออ
พี่ตอนเขาทำอะไรไม่
ไปนู่นก่อนเออ เพื่อนไปไรเพื่อน ไปดีเอ็มมาไปคุยกับตอสก่อน
เออเดี๋ยวค่อยไปนอน
กับแป๊บเดียวเอง15 นาทีเนี่ย
มา
ไปเร็ว
หนูจะไปกดตัวแบบท่าอีโมอีกนะมันจะค้าง
ไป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 
มากดมา
ก็คิดถึงพี่ตอนพี่ชายของหนู
เฮ้ย เอ้ย
โอ้ เป็นได้แค่พี่โอเคกูตอมอแล้วได้เพื่อน
เอาเอ็มม่าไม่ทำกับพี่ตอสอย่างนั้นน่ะ
มันได้เป็นได้แค่พี่
น้องพี่ตอนพี่ตอนเป็นคนทิ้งหนูแล้วเราก็จบความสัมพันธ์กันด้วยดีเราไม่ใช่หรอ
ไม่คือพี่ต๊อดเขาก็บ่นคิดถึงหนูทุกวันเลยก็อย่างที่เขาบอกอะแบบพี่บอกว่าเอ็มม่ามาโทรหาต๊อดต๊อดมาทันทีเลยเนี่ยเอ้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 ย เอา เอ็มม่า
อ๋อคนนี้ใช่ไหมที่เราทักว่าหน้าแก่
โอ้มาเร็วหนูพี่ไม่ไหวละ
เร็วๆเอมม่าเอางี้เดี๋ยวพี่ให้ทิปไป
พี่ยกซดจัดการให้มัน
แล้วเอมม่าแล้วดูใส่กางเกงมาสิสักขนาดนี้ไม่อยากได้ไงล่ะ
อืม
เออ
ใช่ครับ
ไปไปเอมม่าแป๊บเดียวแป๊บ
ID 460
เออเดี๋ยวเอาให้
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้ด้วย
มันต้องให้อยู่แล้วเพราะว่าหนูก็รู้อยู่เนาะ ไปเร็ว
พี่ตอนนี้คนในไอเนี่ยใน community อ่ะ
ๆอ้าวไม่เอาเขา
คอมมูนิตี้ไอ้ยกมานี่ก่อนยก มึงเอามาดิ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 
ฮัลโหลหนูจะไปไหนเร็วๆเอมม่า เอมม่า เอมม่าเร็วๆไปหาพี่ต๊อดก่อนเร็ว เอมม่า ฮัลโหล
พี่ยกอย่าทำหน
ไมู่ได้ทำไปหาเอาจะไปดีๆหรือจะไปด้วยน้ำตาเอาไง
พี่ตอนพี่ยกอย่า
<laughs> ไปเอมม่าขอพูดมาเดี๋ยวนี้เลย มึงจะยิงกูหาเหี้ยอะไรไวะไอ้สัตว์
หนูไม่เอา
เพื่อนอะ มาแบบเป็นสลบหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอมม่า โอ้ย
ไม่
เร็วเอมม่าวันนั้นเอมม่าที่เอมม่ากับจูดี้จะต้องทำได้เลยอ่ะ
เอม่าไปทำกับจูดี้มาแล้วเหรอ
ไม่รู้ลืมไปแล้วหนูไม่จำอดีต
อ้าวลืมไปแล้วไม่รู้นะไม่เอานะหนูต้องคุยกับพี่ต่อ
หนูกับพี่ตอนเป็นอะไรกันหนูก็ไม่รู้แล้ว
กันเนี่ยก็เป็นแฟนกันนี่ไง ก็เป็นคนรักเก่าถ่านไฟเก่ามันติดเนี่ย
เอางี้ยก
โอ
หืม
เดี๋ยวกูมากูไปเอารถก่อน
้
ฮะ
มานี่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  มึงเซิ่งดิมึงเซิ่งดิมึงเซิ่งดิ
โอ้โหมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเอารถก่อนเพื่อน
พี่ทำพี่เดี๋ยวผมแบบแอบดูก่อน
เฮ้ย มึงมึง
เอาดิ
ไอ้เหี้ยเขาไม่ไอ้นี่มึงจะ
คารมมึงดีคารมมึงดีมึงทำได้
เออกระเป๋าพี่กระเป๋าอะไรยก
กระเป๋าเลข 1420
ไม่จะให้กลัวรถมารับไหม ให้ชุบเขาก่อนชุบเขาก่อน
เอารถไปรับไหนอ่ะ อืม โอ้โหมึงให้กูเอาอีกแล้วเหรอแล้วกูจบที่กูอีกแล้วเหรอเนี่ย กูจะได้ไก่ขันกูจะได้ไปนอนจบที่กูอีกแล้ว สัตว์เอ้ย เห็นมา
อ่า
อ่ะเอางี้ถ้างั้นอ่ะถ้าหนูคุยกับพี่ตอนไม่เรื่องเอางี้ถ้าไปกับพี่ยกอ่ะอย่างที่พี่ยกบอกเลยงั้นพี่ยกพาไปสักแทนได้ไหมล่ะถ้างั้นน่ะ
มามา
ไม่ไม่พี่โยพี่โย
ทำไมล่ะไปไหนหนูจะไปไหนอีกเอมม่า หนูจะไปไห
เออ
เออหนูก็ไปแค่ไปสักกับพี่ยกแป๊บเดียวเอง
งั้นกูตอบมอแล้วเด้อ
ลูกเขาต้องการพ่อ
ฮะ ลูกไหน
หนูจะไปเอาจูดี้มาเลี้ยงลูกหนู
ลูกใคร อ้าว
ฮะ
ไอ้นี่เข้าเมืองดิ
ลูกต้องการพ่อ
โอ้ยโอ้ย
ลูกต้องการพ่อคือยังไงนะ
จบ
หนูมีลูกแล้ว
โห
ลูกชื่ออะไร
อ๋อน้องออนิวเหรอ กูนี่เองน้องออนิวอีก
หนูมีกับจูดี้
ลูกอยู่ไหนอะ
หนูตอนนี้อยู่สถานสงเคราะห์
กูต้องมาเป็นโอ้ยกูต้องมาเป็น
ประสาทสงเคราะห์แป๊บนึงนะไปเอาน้ำ
Connected. Sound muted.
ยกจัดดิ
ฮัล
ไม่
ไม่คือแบบพี่ผมเขาอยากแบบรื้อฟื้นความรักเก่าอ่ะ
โหล มานี่ก่อนมานี่ก่อนหนูจะไปไหน เอางี้เอางี้เดี๋ยวไปตามน้องออนิวมาไหม
ไม่เอา
มาเบลพี่โยขอก่อนเร็วหนูจะไปไหนอ่ะ
ไม่เอา
ฮัลโหลหนู
ไม่เอา
เอามันไม่ได้เอานี่หมายหนูเหมือนถึงเอาอะไรเนี่ย
เอาไม่เอาหนูไปกับพี่ตอนหนูจะเป็นแค่พี่น้องหรือคนแปลกหน้าที่รู้จักกันดีก็ได้
เออแต่หนูว่าจะไปกับพี่
ไปกับหัวชมพูนี้ได้ไหมหนูชอบคนแบบนี้
อ่ะได้ ได้ได้ได้โอเคเลยทั้งนั้นอ่ะอ่ะเอางี้
โอเคเฮียไม่โอเค
เฮ้ย ดิ๊ก อ่ะเดี๋ยวพี่ขอ
อะไร
ไอไอ้ดิ๊กไอ้ดิ๊กมึงก็ล่ำดีดิ๊กเขาจะเอากับมึงอ่ะ
พี่ฟังกูนะ
เออ
เมียโอซีกูไม่โอเคพูดจริง
เฮ้ยมึงกลัวอะไรอะดิ๊กเฮ้ยเขาจะเอามึง
ทะเลาะกันแบบ โอ้ยเฮีย กูจะเลิกแหละไม่เลิกแหละอยู่นี่
กระชังหีแมงมันว่ามึงเอาคนนี้แหละคนนี้เด็ดคนมึงไว้มึงเอารถมาดิ โอ้คุยเถียงกันจนเขาจะไปหมดละ โอ้ยยืนหัวเด้งๆก็เป้งเอาไปดิมึง ฮัลโหลหนูเอาเดี๋ยวปาไปกับดุกดิกไหมทางนั้นอ่ะ อ่ะให้สิทธิ์ดิกเป็นคนสักนะ
ลุงมารับหน่อยลุง
ไอ้ลุงไหนหนูจะไปไหนมานี่ก่อนไอ้มา มาหาไปอ่ะไปกับดุกดิกก่อนโอเคไหม
อ่ะ
ฮัลโหล
ชื่ออะไรนะ
ชื่อดุกดิกชื่อดุกดิก อ่ะ
<laughs>
เอางี้อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ยกพาไปนี่ละกันพาไปร้านสักละกันทางนั้นอ่ะ
ไม่น้องขอไปกับคนนี้สองคนได้ไหม
อ่าได้ได้ได้ทางนั้นอ่ะ
โอเค
อ่ะดิกจะไปที่ไหนดิก ป่วยดิกไม่ใจเลยว่ะไอ้เหี้ย
ว่าไง
เฮ้ยไปดิเขาชวนไปแล้วว่า มาเร็ว ดีเขาอยากไปกับมึงอ่ะไปด
ไปอยากไปไหนครับอยากไปไหน
ิ
จะไปคุยกันในรถไหม
ได้ได้คุยได้ครับ
เอาก็ไปก็ไปพี่ยกไปด้วยสิทางนั้นน่ะมีรถสี่ไหม
ไม่เอา
เอา
คุยกันก่อน
ใช่ไหมผมเขินไงแบบอยากให้พี่ไปด้วย
เออไอ้ดิกมันเขิน
เอางี้พี่ไปเป็นศพได้ไหมล่ะ
ไม่เอา
เออกู อะเฮ้ย
แต่พี่ขอพูดมา
มึงทำได้ไงอ่ะ
พูดเล่นพอสวรรค์ไงพี่
ฮะ
ไปพี่ยกขึ้นมาดิ
เฮ้ย มึงทำได้ไงอ่ะ ฮัลโหลไอ้บ้านหนูขอพูดวันนี้แล้วศพหลุด
พูดเล่นพอสวรรค์ไงพี่ ขอพูดมันได้ไหมขอพูดมันได้ไหม
เอ็มมา
เขาพูดมาละ
ดูพี่อยากไปสวยๆทำไมไม่ให้พี่ยกเป็นศพอ่ะ
เอา
ใช่หรอ
งั้นไปนู่นก็ไปเอารถสี่ไปทางนั้นนะจบไปจะได้ไม่ต้องมีใครตาย
ใช่